ทีนี้เราหนีบไปที่หัวกีตาร์แล้วนะฮะ การตั้งสายก็คือเราทำการ ดีด สายบนสุดแล้วกันสาย 6ปรากฏแล้วมันจะเห็นว่าเป็น E เป็น 6E เห็นไหมฮะ เราต้องทำการบิด ลูกบิดให้เสียงอย่างเงี้ยมันเป็นเคสที่ว่าเสียงมันต่ำเราต้องบิดให้เสียงมันสูงขึ้นก็บิดที่ลูกบิด ตำแหน่งสาย 6 นะ พอเราบิดแล้วเนี่ยจะเห็นว่า มันมี ไฟเด้งขึ้นมานะฮะทีนี้เราสังเกตว่า ถ้ามันไปที่ฝั่ง ขวามากเกินไปเนี่ย แปลว่าเสียงมันสูงกว่าเสียง E เราต้องให้มันอยู่ตรงกลางนะฮะ เราต้องลดสายลงลดเสียงลง ทีนี้เห็นไหม ถ้าเราปรับแล้วเนี่ยดีดแล้วถ้ามันเป็น ตรงเนี่ยเสียง สิ่งที่ปรากฏก็คือมันจะเป็นสีเขียว ก็คือตั้งตรงแล้วนั่นเองนะฮะเสร็จแล้วเราก็ดีดไปที่สายอีกตัวหนึ่งสายที่5ดีดแล้ว เห็นไหม เอาประมาณนี้อาจจะมีแกว่งบ้าง ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสาย ด้วยนะฮะอันนี้สายมันเก่าแล้วแต่ใช้ให้มัน แต่ก็ใช้ไปตามประสา ลูกทุ่งอย่างเรานะ ได้แล้ว สายต่อไปเลยแล้วกัน เป็นสายที่4มันจะเป็น D นะฮะ D dog พอมันเสียงสูงไปก็ปรับลง ปรับลงไปหน่อย ได้แล้ว เดี๋ยวเข้ามารีเช็คทีเราไปที่สายที่4 G นะฮะ แล้วก็บิดที่ G สายมันเก่าแล้วอาจจะขาดได้ สูงไปปรับลง อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ B boy สายที่2สูงไป ปรับลงครับ ตรงแล้วไปที่สายที่1 E โอเค ทีนี้เรามารีเช็คทีหนึ่งว่าทุกเส้นเนี่ย ตรงหรือยัง หย่อนฮะ เป็นเรื่องปกตินะฮะ ถ้าเราตั้งสายทุกสายตรงแล้วมันจะมีการหย่อนของสายอื่น เพราะนั้นมันต้องทำการรีเช็คก่อน ปรับลงมาหน่อยเดียว แล้วก็สายที่5นะฮะบิดไปเรื่อยๆ สูงให้ลด หย่อนให้ตึงนะฮะก็อย่างได้ให้มันเป็นอย่างนี้นะฮะ ปรับหน่อยนึง นิดเดียวฮะ เหลือ B ตรงละ เช็ค โอเค ตรงแล้ว ก็เล่นได้ตามปกติแล้ว อย่าลืมว่า ก่อนเล่นทุกครั้งควรจะเปิด ตัวตั้งสายเพื่อทำการรีเช็คก่อน เพราะว่าเวลาที่เราเล่น แล้วสายตรงเนี่ย มันจะทำให้ ทุกอย่างมันดี เล่นดีขึ้น ทุกอย่างมันจะถูกต้องนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไป เดี๋ยวจะลองใช้ ตัว โหมด G เนี่ยแหละ เดี๋ยวดูว่ามันจะตั้งเป็นคีย์อื่นได้ไหม โอเคครับ